โอเคนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับทุกท่านเห็นไก่ที่เดินอยู่ไหมครับนี่ครับไก่พวกนี้นะครับชอบขึ้นมาเขี่ยบนแปลงผักนะครับนี่ครับ วิธีการแก้ปัญหาไม่ให้ไก่ขึ้นมาเขี่ยก็คือเราใช้หนามนะครับหนามอะไรก็ได้นะครับกิ่งอะไรก็ได้เนาะ วันนี้ผมใช้กิ่งมะนาวนะครับที่มีหนามเนาะมาคลุมแปลงผักไว้เนาะหลังจากนั้นก็คือไม่มีไก่ขึ้นมาเขี่ยอีกเลยนะครับ นี่ครับลองทำกันดูเนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือจะมาแนะนำวิธีการนี่ครับขยายพันธุ์ต้นตำลึงนะครับก็คือ ต้นตำลึงที่เห็นอยู่เนาะเป็นต้นเก่าแก่นะครับที่มันเคยเหี่ยวไปแล้วนะครับ และก็ยังมีเถาวัลย์นะครับโผล่ขึ้นมานะครับยังมีเถาวัลย์หลงเหลืออยู่เนาะนี่ครับ ผมได้ทำการตัดไปขยายพันธุ์นะครับส่วนหนึ่งแล้วเนาะ วันนี้นะครับก็เลยมาดูนะครับเถาวัลย์ที่ยังหลงเหลืออยู่เนาะและก็จะมาแนะนำทุกคนนะครับเกี่ยวกับวิธีการขยายต้นตำลึงโดยการใช้เถาวัลย์นะครับถ้าเถาวัลย์เยอะๆนะครับถ้าเถาวัลย์ ที่ยาวนะครับก็ได้เป็น10ต้นนะครับ20ต้น30ต้นกันเลยทีเดียวนะครับนี่ส่วนนี้ตายแล้วนะตัดออกไปนะครับ สำหรับการเลือกนะครับก็คือเราเลือก เถาวัลย์ที่ยังเขียวอยู่เนาะ ตัดระหว่างข้อนะครับนี่ครับให้ติด2ข้อด้วยกันนะครับนี่ครับผมตัดนะครับมันจะ เป็น2ข้อเนาะนำข้อล่างนะครับนำมาแช่น้ำนะครับแบบนี้เลย ตัดเป็น2ข้อเนาะโอเคนะครับเดี๋ยว ยังมีอีกเนาะยังมีอีกเดี๋ยวตัดนะครับ ตัดไปเพาะชำนะครับเป็นการเพาะชำในน้ำนะครับคลิปนี้นะครับให้นะครับเพื่อที่จะ ให้รากมันโผล่มานะครับนี่ครับตัดให้ติด2ข้อด้วยกันนะครับ ถามว่าตัดแบบข้อเดียวได้ไหมข้อเดียวก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าแบบข้อเดียวก็คือมันจะหอกช้าหน่อยนะครับผมก็เลยใช้วิธี แบบ2ข้อนะครับนี่ครับ ทีนี้นะครับก็มาดูกันนะครับมาดูผลลัพธ์ ที่ผมเคยได้ทำไว้แล้วนะครับนี่ครับแก้วนี้เนาะ ดูครับ ได้หลายกิ่งเลยทีเดียวนะครับก็ทำแบบเดียวกันนะครับก็เลยเอามาให้ดูเนาะนี่ ก็แช่น้ำไว้อย่างนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับหลังจากผ่านไปประมาณ 15-20 วันนะครับก็คือนี่ครับ ข้อด้านล่างนะครับจะมีรากออกมาเนาะส่วนข้อด้านบนก็คือจะมีใบนะครับมีใบนะครับแตกมานะนี่ครับ ตามที่เห็นเลยเนาะ เดี๋ยววางให้ดูนะครับนี่ครับ นี่ครับสำหรับกิ่งนี้ก็คือที่ตัดเมื่อกี้นะครับเป็นเถาวัลย์ที่ตัดเมื่อกี้เนาะตัดติด2ข้อด้วยกันนะครับ นี่นะครับหอกแล้วเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับดู นี่ครับตัดไว้วันก่อนได้เยอะอยู่เนาะ ถ้าเถาวัลย์ยาวๆนะครับบอกเลยว่าได้เป็นร้อยต้นนะครับนี่ ให้นิดเดียวนะครับ นำมาแช่น้ำนะครับท่อนล่างนะครับข้อล่างนะครับออกรากแล้วก็ข้อบนก็คือจะ แตกใบนะครับขึ้นมาเนาะ หลังจากนั้นนะครับเราก็นำนะครับกิ่งที่ออกรากแล้วก็แตกใบเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเพาะชำต่อในกระถางเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะรอให้ต้นแข็งแรงและก็นำไปปลูกนะครับ ถามว่าถ้าตัดข้อเดียวได้ไหมครับ ตอนที่ชำในน้ำนะครับ เราก็สามารถที่จะตัดแบบข้อเดียวได้นะครับ แต่ว่าระหว่างตัด 2 ข้อกับตัดข้อเดียวนะครับ ตัด 2 ข้อจะมีใบแตกขึ้นมาเร็วกว่านะครับ ลองใช้วิธีนี้นำไปทำกันดูนะครับ